กรณี 60 สวเนี่ยตอนจบมันจะไม่โดนฟันคอขาดทุกคนหรอกใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับสำนวนศาลฎีกาเขาต้องไปดูว่าใน 60 คนเนี่ยสำนวนใครหนักใครเบาการเขียนสำนวนจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับการบริหารนายของแต่ละคนและจะเปลี่ยนค่ายไหมถ้าเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนจากค่ายสีมันเป็นสีแดงอาจจะนำไปสู่การหลุดคดีได้หรือไม่
ถ้าฟังจากอาจารย์ศิโรตม์จนถึงตอนนี้นะที่บอกว่า60คน
อืม
ในคดีฮั้วมันจะทำให้เห็นเส้นเรื่องที่ขี่คอกันมาตลอดเนี่ยเขาก็จะคานอำนาจคืนซึ่งมันอาจจะออกได้2ทางถ้าวิเคราะห์อย่างอาจารย์ศิโรตม์ตอนนี้ก็คือทางแรก
อืม อืม อืม
คือฟันให้เห็น
อืม
ถ้าขี่คอกูไม่เลิกเล่นลูกกูไม่เลิกจะทำให้เห็นกับ2คือว่าเฮ้ยไม่ต้องฟันหมดหรอก
อืม ใช่
เอาแค่บางส่วนมันก็เห็นแล้วว่าทำจริงเอามาเป็นคนของเราดีกว่า
ใช่ ถูกอันนี้เรียกว่าการทำคดีแบบตีเมืองขึ้นให้เมืองแตก เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการตีเมืองขึ้นเกิดปรากฏการเมืองแตกมันก็จะเป็นด่านวัดใจว่าเมื่อเมืองแตกคนจะยังจงรักภักดีกับครูใหญ่ต่อไปหรือคนจะย้ายค่ายออกจากครูใหญ่มาอยู่กับนายใหญ่มันก็จะกลายเป็นสงครามระหว่างครูใหญ่กับนายใหญ่แล้วว่าใครจะรักษาอำนาจตัวเองไว้แล้วใครจะแผ่แสนยานุภาพเอาลูกน้องคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ถ้าสว60คนมันแตกมาอยู่กับนายใหญ่30คนนายใหญ่ก็กำไรแล้วต่อให้ฝั่งครูใหญ่ยังมีเหลืออีก30คนเนี่ยแต่ความซ่าความห้าวเนี่ยมันก็จะลดไปเยอะแล้วเพราะมันคนมันมีคดีปักหลังไง แล้วมันก็เป็นเหมือนกับการ set zero สวว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีสีน้ำเงินแล้วนะมีสีแดงแต่ว่าสีน้ำเงินก็จะเจ็บใจโอ้โหกูเป็นคนบริหารจัดการแม่งย้ายค่ายอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยเว้ยนั่นแหละวิธีของนักการเมืองแบบนี้เป็นอย่างนี้